สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sading Film ค่ะ เพื่อนๆ คงเคยดูหนังซอมบี้มาหลายๆ รูปแบบกันแล้วใช่ไหมคะ แต่ซอมบี้ลูกครึ่งและมีความคิดเนี่ย ไม่รู้ว่าเพื่อนๆ จะเคยดูกันบ้างหรือยัง คลิปนี้เราเลยจะสปอยหนังเรื่อง The Girl with All the Gifts เชื้อนรกล้างซอมบี้เป็นหนังปี สองพันสิบหก ค่ะ กำกับโดยคอมแมคคาที่จากการหาข้อมูลมานิดหน่อยนะคะ หนังเรื่องนี้สร้างมาจากนิยายของ เอ็ม อาร์ Carey แถมเจ้าตัวยังเขียนบทหนังด้วยตัวเองอีกด้วยนะ เป็นหนังยุคซอมบี้ครองเมืองก็ว่าได้ค่ะ ยุคที่เผ่าพันธุ์มนุษย์โดนทำลายด้วยเชื้อราชนิดหนึ่งที่กินเข้าสมองจนกลายเป็นซอมบี้ แต่ก็มีเด็กกลุ่มหนึ่งที่เหมือนจะมีภูมิคุ้มกันทางธรรมชาติค่ะนั่นก็คือตัวเป็นมนุษย์แต่มีความหิวอยากกินเนื้อมนุษย์เหมือนซอมบี้ เมื่อมีกลิ่นมนุษย์มาเป็นแรงกระตุ้นค่ะ ทำให้ด็อกเตอร์คาเวลที่แสดงโดยเกรนโคลนำเด็กกลุ่มนี้มากักขังเพื่อศึกษา และทดลองการผลิตวัคซีนที่ใช้ต้านเชื้อซอมบี้ก่อนที่อะไรๆจะสายไปค่ะ ก่อนไปฟังเราสปอยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ หนังเริ่มที่ค่ายกักกันที่หนึ่งในอังกฤษที่ดูๆไปแล้วก็เหมือนกับคุกขังนักโทษเดี่ยวเลยค่ะ และจะมีผู้คุมเป็นทหารติดอาวุธพร้อมรบ ยังกับคุมนักโทษอาชญากรร้ายแรงยังไงอย่างนั้นเลย แต่ที่ทหารเหล่านี้คุมก็คือเด็กๆที่ดูไม่มีพิษมีภัยอะไร ซึ่งดูๆไปก็เหมือนกับว่าทหารเหล่านี้จะไม่ค่อยชอบเด็กพวกนี้สักเท่าไหร่ ออกจะหวาดระแวงเสียด้วยซ้ำ แถมยังมองเด็กๆเหล่านี้ไม่ใช่พวกเดียวกันกับตนอีกต่างหาก นั่นก็เพราะเด็กเหล่านี้คือลูกครึ่งซอมบี้ค่ะ เป็นเด็กที่ได้รับเชื้อซอมบี้ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ที่ติดเชื้อโดยผ่านทางสายรก ทำให้เด็กพวกนี้มีภูมิคุ้มกันทางธรรมชาติกลายเป็นพวกลูกครึ่ง ก็คือครึ่งหนึ่งมีรูปร่างมีสติปัญญาเรียนรู้ได้เหมือนมนุษย์นี่แหละค่ะ แต่มีความหิวอยากกินเนื้อมนุษย์เหมือนซอมบี้เมื่อได้กลิ่นของมนุษย์ ซึ่งเกิดจากการสั่งการของเชื้อราปรสิตชนิดหนึ่งที่กินสมองอยู่ ส่วนคนไหนที่ถูกกัดก็จะติดเชื้อผ่านทางน้ำลาย แล้วคนคนนั้นก็จะกลายร่างเป็นซอมบี้ ทำให้ค่ายกักกันแห่งนี้มีกฎว่าห้ามแตะต้องตัวเด็กๆพวกนี้และมนุษย์ทุกคนในค่ายนี้ ก็จะมีเจลที่ใช้ลบกลิ่นมนุษย์พกติดตัวตลอดเวลาค่ะ ซึ่งเด็กๆในค่ายจะถูกขังห้องละคน พอจ่าพักหัวหน้าทหารให้สัญญาณเคลื่อนย้าย เด็กๆก็จะขึ้นไปนั่งบนรถวีลแชร์ที่มีสายรัดห้าจุด ก็คือที่หัวที่ข้อมือสองข้างและที่ข้อเท้าสองข้าง จากนั้นทหารก็เข็นรถไปที่ห้องโถงใหญ่ๆที่ใช้เป็นห้องเรียน พอเรียนเสร็จก็กลับเข้าห้องขัง แล้วทหารก็จะเอาหนอนเป็นๆมาให้เด็กพวกนี้กิน และเด็กก็หลับไปวนลูปอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ แต่จะมีเด็กอยู่คนหนึ่งที่ชื่อเมลานี่ที่ดูจะแตกต่างจากเพื่อนๆในวัยเดียวกัน คือเธอฉลาดช่างจำช่างสังเกตและคอยตั้งคำถามเสมอๆ เมลานี่ชอบครูจัสติโนเอามากๆ เพราะครูนั้นใจดี และไม่ได้มีท่าทีรังเกียจพวกเด็กๆเหมือนกับคนอื่นๆในค่ายเลย และในบางครั้ง ดอกเตอร์คาเวลก็จะออกมาเช็คตามห้องเพื่อจดข้อมูลบางอย่าง ทำให้เมลานี่รอที่จะให้ด็อกเตอร์ตั้งโจทย์ปัญหาให้เธอแก้บ่อยๆ ซึ่งตรงนี้หนังแสดงให้เห็นชัดว่าเมลานี่มีความพิเศษกว่าพวกเดียวกันมากๆค่ะ และทุกครั้งที่คุยกับด็อกเตอร์จบ ด็อกเตอร์คาเวลก็จะชอบถามเมลานี่ว่าเธอชอบเลขอะไร และไอ้เพราะความฉลาดช่างจำช่างสังเกตของเมลานี่นี่แหละทำให้เธอเริ่มรู้แล้วว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอบอกว่าชอบเลขไหนกับด็อกเตอร์ เพื่อนในห้องหมายเลขนั้นๆก็จะหายไปโดยไม่มีใครให้คำตอบได้ไปตลอดกาล และแล้ววันที่มีคนแหกกฎก็มาถึง วันนั้นครูจัสตินูให้เด็กๆแต่งนิทานแบบใส่จินตนาการเต็มที่ และเมลานี่ก็อาสาอ่านนิทานที่ตัวเองแต่งก่อนใครเพื่อน นิทานของเมลานี่มันสะเทือนใจครูจัสตินูอย่างแรง อาจจะด้วยความสงสารปนเอ็นดูก็ว่าได้ค่ะ ทำให้ครูลืมตัวลูบหัวเมลานี่ แต่การกระทำของครูจัสตินูดันเตะตาจ่าพาร์คเต็มๆ จนเข้ามาต่อว่าและแสดงให้ครูเห็นว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าครูใกล้เด็กพวกนี้มากเกินไปเพียงแค่จ่าพาร์คแสดงให้ดูแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ เด็กๆก็เริ่มอาการอยากจะงับงับจ่าขึ้นมาทันที และการที่จ่าพาร์คลง ulti ใส่ครูจัสตินูที่เมลานี่รักนั้น ทำให้เมลานี่ไม่พอใจและต่อว่าจ่าพาร์คว่า ถ้าเธอมีกล่องชั่วร้ายเธอจะจับจ่าใส่ไว้ในกล่องนั้น ซึ่งจ่าพาร์คดูจะไม่ใส่ใจในคำพูดของเมลานี่เท่าไหร่ แต่จ่าคงอยากจะสั่งสอนเด็กลูกครึ่งปากดีคนนี้มากกว่า จ่าพาร์คเลยปล่อยให้เมลานี่นั่งอยู่บนรถวีลแชร์เหงาๆในห้อง โดยไม่ถอดสายรัดหัวข้อมือข้อเท้าให้ ส่วนครูจัสตินูที่ตรวจการบ้านเด็กๆเสร็จได้ยินเสียงเคาะเบาๆ ก็เลยเดินมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น ทำให้ครูได้เห็นว่าเมลานี่ยังถูกรัดอยู่กับรถวีลแชร์ และในเมื่อไม่มีใครผ่านมาช่วยเธอ ครูจัสตินูเลยถือวิสาสะเปิดประตูห้องขังและเข้าไปแก้สายรัดให้ ซึ่งกลิ่นตัวของครูก็ช่างเตะจมูกเมลานี่เสียเหลือเกิน ทำให้เชื้อซอมบี้ทำงานก่อนที่เมลานี่จะคุมสติไม่อยู่ เมลานี่ได้ไล่ครูจัสตินูออกจากห้องทันทำให้ครูไม่โดนกัด แต่มันทำให้เมลานี่ซึมไปเลย พอด็อกเตอร์คาเวลถามถึงเลข ทำให้เมลานี่เลือกเลขห้องของเธอ ทำให้วันต่อมาเมลานี่ไม่ได้เข้าห้องเรียนค่ะ แต่ถูกจ่าพาร์คพาไปห้องทดลองของด็อกเตอร์คาเวลแทน ขณะที่ด็อกเตอร์กำลังจะเริ่มการทดลองกับเมลานี่ที่โดนวางยาสลบอยู่ ครูจัสตินูเข้ามาขวางแต่ก็ไม่สำเร็จ ถูกทหารลากตัวออกจากห้องทดลองไปจนได้ค่ะ และด็อกเตอร์คาเวลก็เริ่มการทดลองต่อโดยไม่สนใจเสียงเตือนภัย ที่ตอนนี้ฝูงซอมบี้กำลังถล่มค่ายอย่างเมามัน ทำให้ผู้ช่วยด็อกเตอร์โดนซอมบี้กัดตอนกำลังกดตุ่มปิดประตูเหล็ก ส่วนด็อกเตอร์ก็บาดเจ็บที่มือจากการเอาเศษกระจกแทงคอซอมบี้ และก็หนีเอาตัวรอดไป เมลานี่ก็เลยรอดพ้นจากการเปิดสมองของด็อกเตอร์คาเวล พอเมลานี่หนีออกมาจากห้องทดลองได้ เธอตรงเข้าไปช่วยครูจัสตินูที่กำลังขัดขืนทหารอยู่ เมลานี่นั้นกระโดดเข้าขย้ำคอทหารจนลาโลกไปสองนาย พอหนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนจู่ๆเมลานี่ก็หลับไปซะอย่างนั้น ทำให้ครูจัสตินูต้องอุ้มเมลานี่หนีซอมบี้ ซึ่งดวงครูก็ยังไม่ถึงคาดจะพาขับรถมารับครูจัสตินูและเมลานี่ออกไปจากค่ายได้ค่ะ ตอนนี้คนที่หนีออกจากค่ายมาได้ก็มี ด็อกเตอร์คาเวล ครูจัสซินู จ่าพาร์ค พลทหารอีกสองนาย และเมลานี่ รวมทั้งหมดก็หกคนค่ะ จ่าพาร์คพยายามขับรถพาทีมไปที่ศูนย์ลอนดอน และเพื่อความปลอดภัยของทุกคน จ่าพาร์คให้เมลานี่ใส่หน้ากากกันกัด พร้อมกับล็อกกุญแจมือไว้ข้างหลัง และเพราะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมาก ทำให้รถที่จ่าพาร์คขับออกมาไม่มีน้ำไม่มีอาหารติดมาเลย มีเพียงอาวุธและเจลลบกลิ่นมนุษย์ติดรถอยู่บ้าง ทำให้ระหว่างทางจ่าพาร์คต้องพาทีมแวะเติมน้ำไว้ดื่ม ขณะที่คนอื่นๆก้มหน้าก้มตาเติมน้ำอยู่นั้น หนึ่งในพลทหารที่ยืนเฝ้ายามอยู่ก็ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กแถวแถวพุ่มหญ้าค่ะ ทำให้พลทหารเฝ้ายามมือลั่นสาดกระสุนไปทางที่เกิดเสียง ซึ่งพลทหารเฝ้ายามคนนี้ดันลืมใส่กระบอกเก็บเสียงจ้า เสียงปืนก็เลยกลายเป็นเสียงเรียกฝูงซอมบี้ให้มากระทืบทีมจ่าพาร์ค คราวนี้ก็ชุลมุนชุลเกกันไปหมดหลังเหตุการณ์สงบ พลทหารผู้ก่อเรื่องดันถูกกัด ทำให้จ่าพาร์คต้องยิงทิ้งซ้ำร้ายถังน้ำมันรถยังถูกกระสุนยิงรั่วอีก ทำให้คนที่เหลือรอดต้องเดินเท้าเข้าเมืองเพื่อหาอาหารประทังชีวิตไปตลอดทาง และการที่เมลานี่ได้มาเจอกับโลกกว้าง ได้สำรวจ ได้เล่น ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีม แถมยังเป็นที่พึ่งของทีมได้เยอะเลย ตรงนี้แหละที่ทำให้เมลานี่มีความเป็นมนุษย์ และมีความคิดเป็นของตัวเองมากขึ้น จนกระทั่งมาถึงอีกเมืองนึง แต่ดูเหมือนว่าอีกด้านหนึ่งของเมืองนี้จะมีพวกซอมบี้น้อยกว่าเมืองที่ผ่านๆมาค่ะ ดอกเตอร์คาเวลได้อธิบายให้ทุกๆคนในทีมฟังว่า นั่นก็เพราะเชื้อราที่อยู่ในสมองของซอมบี้ได้พัฒนาไปอีกขั้น ทำให้ฝูงซอมบี้มานอนตายรวมกันเป็นกองซากศพจากนั้นเชื้อราก็จะงอกออกมาเหมือนเถาวัลย์จากร่างของซอมบี้ และออกผลที่ข้างในมีเชื้อซอมบี้อัดอยู่อย่างแน่น แต่โชคดีที่ผลซอมบี้พวกนี้ยังไม่มีน้ำหรือไฟไปกระตุ้นให้มันแตกออกมา เพราะถ้าผลซอมบี้แตกมาเมื่อไหร่ เมื่อนั้นก็เรียกว่าหายนะได้เลยค่ะ เพราะเชื้อซอมบี้จะกระจายไปในอากาศ พอมนุษย์สูดดมเข้าไปก็จะกลายร่างเป็นซอมบี้ทันที ซึ่งด็อกเตอร์ก็หวังว่าจะผลิตวัคซีนได้ก่อนที่ผลซอมบี้จะแตก และก่อนที่ด็อกเตอร์จะตายจากการติดเชื้อที่มือที่โดนเศษกระจกบาดค่ะ และที่เมืองนี้เองที่ด็อกเตอร์คาเวลกับทีมได้มาเจอห้องแลบเคลื่อนที่ที่จอดทิ้งไว้ จ่าพาร์คพยายามติดต่อศูนย์เพื่อให้ศูนย์ทราบว่ายังมีคนเหลือรอด และให้รอรับพวกเขาด้วย ส่วนพลทหารก็อาสาออกไปหาอาหารให้กับทุกคน ซึ่งเมลานี่ก็เกิดหิวเหมือนกัน ทำให้เธอออกจากรถไปหาอะไรใส่ท้อง และทำให้เมลานี่บังเอิญไปเจอกับกลุ่มเด็กลูกครึ่งซอมบี้ที่เหมือนกับเธอค่ะ เมลานี่สังเกตอาการของพวกเด็กๆแล้วก็รู้ว่าจะยกพวกไปลุมกินพลทหารแน่ๆ เมลานี่จึงรีบวิ่งไปบอกคนอื่นๆให้ไปช่วยพลทหาร ซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกันที่ศูนย์ดันตอบกลับมาและบอกกับจ่าพาร์คว่า ศูนย์กำลังจะโดนซอมบี้ถล่มอยู่แล้ว และคงจะอพยพหนีในอีกไม่กี่ชั่วโมงนี้ ส่วนเมลานี่ก็เร่งจ่าจังให้ไปช่วยพลทหารที่จะโดนกินอยู่มาลอมาล่อแล้ว สุดท้ายจ่าพาร์คกับครูจัสตินูก็ตามเมลานี่ไปช่วยพลทหารค่ะ แต่ก็ไม่ทันซะและแถมพวกจ่ายังโดนพวกเด็กๆลูกครึ่งล้อมวงเตรียมกินโต๊ะซะงั้น แต่เมลานี่ก็ไหวพริบดีเธอไม่สนลูกกระจอก ตรงเข้าเล่นงานหัวหน้ากลุ่มเด็กลูกครึ่งคนเดียวเลยค่ะ เมลานี่นั้นจัดการฟาดหัวหน้ากลุ่มเด็กลูกครึ่งจนยับดับลาโลกไปเฉยเลย ทำให้ลูกกระจอกไม่กล้าหือและเมลานี่ก็พาจ่าพากับครูจัสตินูกลับมาที่รถ ที่ตอนนี้ด็อกเตอร์ รคาเวลได้รอต้อนรับพวกเขาด้วยยาสลบ และเตรียมที่จะจับเมลานี่มาเปิดสมองทำวัคซีนให้ได้ แต่ยาสลบดันใช้ไม่ได้ผลกับเมลานี่ เธอสลบไปแป๊บเดียวแล้วก็ตื่น จนด็อกเตอร์ตะลึงไปเลยค่ะ ตอนนี้ด็อกเตอร์คาเวลรู้แล้วว่าด็อกเตอร์คิดถูกเรื่องสมองของเมลานี่ ว่ามันคือของขวัญที่จะไขความลับของเชื้อซอมบี้และสร้างวัคซีนให้กับชาวโลกได้ ด็อกเตอร์คาเวลขอร้องให้เมลานี่เสียสละเพื่องานทดลองนี้ เพื่อครูจัสตินูและคนอื่นๆ ซึ่งเมลานี่ในตอนนี้เธอมีความคิดเป็นของตัวเองแบบสุดๆเลยค่ะ ว่าทำไมเธอจะต้องเสียสละตัวเองด้วย ในเมื่อเธอเองก็ยังอยากมีชีวิตเหมือนกัน และโลกในตอนนี้ก็กำลังจะหมดยุคของมนุษย์อยู่แล้ว เมลานี่เลือกใช้วิธีของเธอโดยการเผาต้นเชื้อราซอมบี้ให้ผลแตกออก ด็อกเตอร์คาเวลที่พยายามวิ่งตามเมลานี่นั้น ก็โดนกลุ่มเด็กลูกครึ่งรุมกินโต๊ะไปเฉย ส่วนจ่าพาร์คที่ฟื้นมาจากยาสลบก็ออกมาตามหาเมลานี่อีก ที่ตอนนี้มีแต่ละอองเชื้อซอมบี้ปลิวว่อนไปหมด และจ่าพาร์คก็กลายร่างเป็นซอมบี้ไปค่ะ แต่ก่อนกลายร่างจ่าได้ขอร้องให้เมลานี่ยิงหัวจ่า เพราะจ่าไม่อยากเป็นซอมบี้เหมือนกับพวกนั้น สุดท้ายครูจัสตินูก็เป็นมนุษย์โดดเดี่ยวอยู่ในห้องแลบเคลื่อนที่นั่นแหละค่ะ เป็นครูที่คอยสอนหนังสือให้บรรดาเด็กๆลูกครึ่งซอมบี้ทั้งหลาย ส่วนเมลานี่ก็ขยับตำแหน่งขึ้นมาเป็นผู้คุมเด็กๆลูกครึ่งซอมบี้พวกนี้ซะงั้น แถมดูจะมีความสุขอีกต่างหาก จบหนัง The Girl with All the Gifts ค่ะ ขอบคุณที่ฟังจนจบนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย